สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาแนะนำปุ่มฟังก์ชันการใช้งานค่ะสำหรับกล้อง TOTAL STATION นะคะยี่ห้อ Gowin ค่ะรุ่น TKS202N นะคะเรามาดูปุ่มฟังก์ชันการใช้งานกันเลยค่ะค่ะและสำหรับปุ่มการใช้งานนะคะสำหรับกล้อง TOTAL STATION นะคะยี่ห้อ Gowin นะคะรุ่น TKS202N นะคะปุ่มแรกนะคะก็จะเป็นปุ่ม power นะคะปุ่มเปิดปิดเครื่องนะคะ ค่ะ แล้วก็ปุ่มหน้าจอนะคะก็จะมี F1 ถึง F4 นะคะเป็นการเข้าใช้งานฟังก์ชันต่างๆนะคะ ปุ่มด้านนี้นะคะจะเป็นปุ่มการป้อนข้อมูลนะคะตั้งแต่หมายเลขนะคะแล้วก็เป็นตัวอักษรค่ะ ค่ะและสำหรับปุ่มดาวนะคะจะเป็นปุ่มการตั้งค่าต่างๆนะคะ พอกดปุ่มดาวแล้วนะคะ F1 นะคะจะเป็นปุ่มเปิดปิดไฟหน้าจอนะคะ F2 นะคะจะเป็นปุ่มนะคะเลือกชนิดเป้านะคะสำหรับกล้องรุ่นนี้นะคะ TKS202N นะคะสามารถยิงได้ทั้งแบบ non prism แล้วก็แบบยิงกับปริซึมนะคะ ค่ะแล้วก็ปุ่ม F3 นะคะ เป็นปุ่มเลเซอร์นะคะชี้เป้าค่ะต่อไปค่ะเมื่อเรากดปุ่มดาวอีกครั้งนะคะ ค่ะ F2 นะคะก็จะเป็นการเปิด tilt sensor นะคะ สำหรับการชดเชยค่านะคะแนะนำนะคะให้เปิดไว้นะคะ F4 นะคะเป็นการตั้งค่าหน้าเป้านะคะเมื่อเรากดที่ F1 แล้วนะคะก็จะเป็นการตั้งค่านะคะหน้าเป้า ถ้าเราตั้งค่าหน้าเป้าไว้เท่าไหร่นะคะตัวเครื่องก็จะต้องตั้งให้ตรงตามกับหน้าเป้านะคะ สำหรับปุ่มสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะจะเป็นปุ่มเช็คค่าพิกัดนะคะ ปุ่มเมนูค่ะ ไว้สำหรับการเลือกเข้าเมนูต่างๆนะคะสำหรับตัวกล้องนะคะ F1 นะคะก็จะเป็นโปรแกรม Data Connect นะคะ สำหรับการเช็คค่าพิกัดนะคะหรือหาค่าพิกัดจุดใหม่ๆนะคะ F2 นะคะก็จะเป็นโปรแกรม Layout นะคะจะเป็นการวางผังปักหมุดนะคะที่เราทราบค่าพิกัดอยู่แล้วนะคะ F3 นะคะก็จะเป็น Memory นะคะ เมื่อเรากด F4 นะคะเลื่อนลงมานะคะก็จะเป็นการเข้าโปรแกรมต่างๆเพิ่มเติมนะคะ ค่ะและสำหรับปุ่มสามเหลี่ยมนะคะชี้ขึ้นนะคะ ก็จะเป็นการวัดระยะทางนะคะของตัวกล้องนะคะ ไปยังจุดที่เราต้องการทราบค่านะคะ สำหรับปุ่ม ANG นะคะ ก็จะเป็นปุ่มเคลียร์หน้าจอนะคะ ปุ่ม ESC นะคะ ก็จะเป็นปุ่มสำหรับการกดออกจากโปรแกรมนะคะ ที่เราเข้าใช้งานค่ะ ต่อไปนะคะเมื่อเรากลับมาที่หน้าจอหลักแล้วนะคะสำหรับปุ่ม F1 นะคะก็จะเป็นปุ่ม0เซตนะคะ ไว้สำหรับการเซตค่าองศานะคะให้เป็น0นะคะ ปุ่ม F2 นะคะก็จะเป็นปุ่มโฮนะคะ ไว้สำหรับการล็อกค่าองศานะคะ ปุ่ม H set นะคะ F3 นะคะ ก็จะเป็นปุ่มกำหนดค่าองศานะคะ ปุ่ม F4 นะคะก็จะเป็นการเปลี่ยนหน้าจอนะคะ ค่ะและเมื่อเราเปลี่ยนหน้าจอมาแล้วนะคะ ที่หน้าจอที่ 2 นะคะ ปุ่ม F1 นะคะก็จะเปลี่ยนเป็นปุ่ม Tilt Sensor นะคะ F2 นะคะก็จะเปลี่ยนเป็น REP นะคะ ปุ่ม F3 นะคะก็จะเป็นปุ่ม V เปอร์เซ็นต์นะคะ เปลี่ยนค่า V ให้เป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ เมื่อเรากด F4 ครั้งก็จะเปลี่ยนหน้านะคะ เมื่อเราเปลี่ยนหน้าแล้วนะคะ F1 ก็จะเป็น H B Z นะคะ ปุ่ม F2 นะคะก็จะเป็นปุ่มหน้าซ้ายหน้าขวานะคะ R/L ส่วนปุ่ม F3 นะคะก็จะเป็น CMPS นะคะ ค่ะและสำหรับปุ่มใช้งานนะคะ ฟังก์ชันสำหรับกล้อง TOTAL Station ยี่ห้อ Gowin นะคะ รุ่น TKS202N ก็จะมีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากเข้ามาเยี่ยมชมสินค้าค่ะ สามารถเข้ามาได้ที่โชว์รูม พีนัมเบอร์วัน อินสตรูเม้นท์ สาขาบางนาค่ะ ร้านของเราตั้งอยู่ในโครงการบิโซค่ะ ซอยบางนาตราด 23 หรือสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่ 02-103-4542 ค่ะ หรือสามารถแอดไลน์ได้ที่ ID Line ค่ะ @998-P1 สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ